อ๋อ ตอนนี้ เชฟพ่อครัวกำลัง ทำเมนู ราดหน้าใช่ไหมครับ
ครับผม
ราดหน้า นี่
ราดหน้าหมี่กรอบธรรมดา
อยู่ที่ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟขอนแก่นนะ ร้านราดหน้ายอดผัก Empire นะครับ มาดูตอนนี้เขาปรุงน้ำ เขากลัวว่ามันจะ กระฉูดนะเขาก็เลยปิดฝาไว้ มาดู กำลังทำน้ำ ราด หน้านะน้ำราดหน้าโอ้โหเขาจะต้องทำทีเยอะๆเลยเนาะ เนี่ย ผัดเส้นใส่นี่ไว้แล้ว นี่ต้องใช้ไฟแรงนะทุกคน ไฟแรงมาก มาแล้วมาแล้วอ้อมหมู ใส่เมนูหมูเข้าไป หมูหมักนะฮะ เป็นกระทะจีนนะกระทะใหญ่มากเลย คน เพื่อให้หมูมันสุกแล้วเดี๋ยวก็จะใส่ น้ำแป้งนะฮะเป็นน้ำ ซีอิ๊วขาวนะ นี่ครับสถานีรถไฟด้านนู้นนะสถานีรถไฟขอนแก่น ร้านก็อยู่ตรง เดินมานิดเดียวตรงนี้ ขายช่วงเย็นๆนะครับ หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น ใส่ผักไปเลยแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะเจ้านี้เขาใส่ผักไปพร้อมกับ หมูเลยนะ แต่จะผัดเส้นไว้ก่อน เป็นคะน้าอ่อนนะ เป็นใบคะน้า ยอดคะน้า นี่ ตอนนี้มันยังไม่เหนียวเดี๋ยวสักพัก มีหมี่กรอบด้วยนี่หมี่กรอบกำลังหมุน หมี่กรอบแล้วก็เส้นใหญ่ นี่ไงเคล็ดลับอยู่ตรงนั้น มันคือน้ำแป้งเหรอพี่น้ำแป้งแป้งหมัก น้ำแป้งสูตรของเขานะ นี่ ดูโอ้ค่อยๆให้มันหยด ค่อยๆให้มันไหลลงมาอย่างเงี้ย นี่ไง ค่อยๆให้มันไหลอย่างงี้นะ นี่เทคนิคอยู่ตรงนี้เอง ไฟก็ต้องแรงๆนี่ หยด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  มือนึงก็คนมือนึงก็ปล่อยให้แป้งไหล นี่เริ่มเหนียวแล้วแป๊บเดียวเห็นไหม เมื่อกี้มันจะเป็นน้ำแบบ อ่ะเสร็จแล้วทุกคนแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
มีขาวพิเศษด้วยค่ะซีอิ๊วมีขาวพิเศษ
นี่เสร็จแล้วตักใส่ เขาจะมีที่ทีมงานเขา ช่วยกันทำอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตักใส่หม้อ
ที่ขอบเป็นเรื่องสุขของเอา
อันนี้คือเสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ใครสั่งก็จะตักใส่ถุง อ๋อเขาบอกว่าธรรมดา50 บาทนะพิเศษ60ถ้าเกิดใส่ไข่เพิ่มก็10 บาท เพิ่มไข่10 บาท โอ้ดูน่ากินมาก